สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน พระธรรมเอเสเคียลบทที่ 33 34 แน่นอนเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและพระวจนะพระเจ้ามาถึงเอเสเคียลที่บอกเขาว่าเขาจะต้องเป็นยามเป็นผู้ดูแลและต้องทำหน้าที่อย่างสัตย์ซื่อเมื่อเห็นศัตรูมาจะต้องบอกกล่าวกับประชาชนเพื่อเขาจะได้ปลอดภัยแต่ถ้าใครได้ยินแต่ไม่ยอมเชื่อฟังความรับผิดชอบของเขาก็หมดไปและในบทที่34ก็พูดถึงฝูงแกะและคนเลี้ยงคนเลี้ยงในปัจจุบันพระเจ้าจะไม่ให้เขาเลี้ยงอีกต่อไปเพราะเขาเป็นผู้เลี้ยงที่ไม่ได้เรื่องและพระเจ้าจะให้ผู้เลี้ยงคนใหม่ที่จะดูแลอย่างดีซึ่งเล็งถึงพระเยซูพี่น้องครับเราสามารถจะเป็นคนยามให้พระเจ้าได้ไหม ในการที่จะดูแลและปกป้องเราจะเป็นผู้เลี้ยงแกะในการที่จะฟูมฟักและทนุถนอมผู้ที่เชื่อคนอื่นๆได้หรือเปล่าแต่ผมขอทำเช่นนั้นแล้วพี่น้องล่ะ นั่นคือ1นาที สวัสดีครับ